เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เบตงกันค่ะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียพาบุตรหลานเที่ยวเบตงคึกคักในช่วงปิดภาคเรียนและช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ บรรยากาศที่ด่านพรมแดนอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่พาบุตรหลานเข้ามาท่องเที่ยวช่วงปิดภาคเรียนและช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับเทศกาลปีใหม่ทำให้บรรยากาศในตัวเมืองเบตงคึกคักสถานประกอบการร้านค้าตลอดจนร้านอาหารคึกคักโดยชาวมาเลเซียจะพาครอบครัวมาพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเบตงเดินช้อปปิ้งตามร้านค้าร้านอาหารไทยอย่างต่อเนื่องเพราะรสชาติของอาหารพื้นถิ่นที่มีความอร่อยและเมื่อเดินทางกลับมาไม่พลาดที่จะไปสัมผัสทะเลหมอกไอเยเวงเพื่อสัมผัสไอเย็นชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าและเดินทางต่อไปล่องเรือ ท่องเที่ยวทะเลสาบฮาลาบาลาเพื่อล่องเรือชมธรรมชาติท่ามกลางลำน้ำท้องฟ้าหุบเขาและเที่ยวชมสัตว์ป่าตลอดลำน้ำป่าฮาลาบาลาก่อนเดินสายทำบุญเสริมปังรับเปิดศักราชใหม่ค่ะ
นายนฤเทพวีระมุทิไกรค่ะอายุ หกสิบสี่ ปีเจ้าของร้านเซ้งติ่มซำเปิดเผยว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของโรงเรียนในประเทศมาเลเซียถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะและอยู่ในช่วงที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำให้บรรดาผู้ปกครองต่างนำบุตรหลานมาเที่ยวชิมช็อปในเบตงทำให้บรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมากพ่อค้าแม่ค้ามีรายได้เพิ่มขึ้นนอกจากนี้ค่ะยังทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้นอีกด้วยและในห้วงนี้มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ และชาวไทย ต่างออกมาท่องเที่ยวในเบตง ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำให้โรงแรมที่พักต่างถูกจองเต็ม ยาวไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยทีเดียว โดยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาจะเข้ามาจับจ่ายซื้อของทั้งของกินของฝาก และเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวของเบตง ทำให้ในช่วงนี้เศรษฐกิจในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาดีขึ้นตามลำดับ และก็คาดว่าในห้วงนี้ค่ะมีเงินสะพัดในอำเภอเบตงหลายล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
อืม